สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเติมวัคซีนไว้ใสไปกับวสเก้าหนึ่งเก้า ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับพี่จุ๊บจิรสุดาคุณชนค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับชมรับฟังเราได้หลากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์นะคะ แล้วก็ยังมีรูปแบบทีวีออนไลน์อีกด้วยนะคะ ของทางสถานีนะคะ หน้าเว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอฝากไว้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube ค่ะ ของรายการเติมวัคซีนไวใสด้วยนะคะ
สำหรับภารกิจจิตอาสาภารกิจแรกในวันนี้ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยศูนย์จิตอาสาสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ นำจิตอาสาพระราชทานของหน่วย ร่วมกับสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตชลบุรี รวมทหารผ่านศึกในพื้นที่และส่วนราชการ ผู้นำชุมชน ประชาชน นักเรียนจัดกิจกรรมร่วมกัน ปลูกต้นไม้มีค่าในป่าชุมชน ตามโครงการเสริมสร้างเครือข่ายทหารผ่านศึก ณ ป่าชุมชน ตำบลลาดกระทิง อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
เดี๋ยวไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่นะคะ แล้วกลับมาพบกันอีกช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ